ตัวจึงทำให้การนำลงไปติดตั้งนั้นล่าช้านายเกื้อกูลด่านชัยลิจิตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่า
นั่งไม่ถนัดเลยอ่ะเงยหน้าขึ้นนิดนึงค่ะ อ้าปากนิดนึงค่ะ
หลังจากนี้จะหยุดการปฏิบัติการไว้ก่อนและจะเริ่มใหม่อีกครั้งในวันพรุ่งนี้โดยพรุ่งนี้จะใช้บอลลูนของทหารเรือเข้าไปติดตั้งเพิ่มก่อนจะอัด
โอเค อ่ะนิดเดียวค่ะเออ เยี่ยม
โอ้
อากาศเข้าไปเพื่อยกเรือ
I love you สุตาย
เยี่ยมสู้ตาย
ให้กับเรือนั้นพ้นน้ำและจะใช้เครื่องสูบน้ำเร่งสูบน้ำออกรวมถึงให้นักประดาน้ำลงไปอุดรอยรั่วด้วยค่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยมาเอามาเนี่ยกำลังจะขึ้นตรงเนี้ย
เออใช่ตุยตุย
อืมตุยตุยละ ทีนี้แหละเคี้ยวกันสนุกเลย
ใช้เวลา
นี่คือ
การเรียงให้ให้เร็วที่สุด
โอ้มีข้าวโพดหลุดออกมาด้วยค่ะ มีข้าวโพดหลุดออกมาด้วยเลย
ฟิน
เดี๋ยวด้านในนะคะ
เยี่ยม
เยี่ยม
ฮ่า
ต้องฝากความหวังการกู้เรือดังกล่าวไว้กับปฏิบัติการในวันพรุ่งนี้นะคะซึ่งทีมข่าวเจ็ดสียังคงเกาะติด
คือตาย
โอเค
สถานการณ์รายงานทุกความเคลื่อนไหวให้คุณผู้ชมทราบค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะคุณช่อฟ้าค่ะเรายังคงติดตามการรายงานกันได้นะคะช่วงนี้เราจะไปติดตามเลือกตั้งสสห้าสีที่อนาคต
ดีนะมีเลือดออก
เก่งที่สุดเลยน้อง
ประเทศไทยกันค่ะค่ะวัน
อืม
ฟิน
นี้นะคะติดตามการผนึก
ฮ่
เออ
กำลังของภาครัฐและก็เอกชนนะคะกับภารกิจหลักในการต่อต้าน
า น่า
โอ้
คอร์รัปชันค่ะ
รักมาก
โหเดี๋ยวคุณพ่อแปลงด้วยนะ
ติดตามได้ที่กับคุณโรจน์รักษาค่ะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวนะคะ
แปลงลิ้นอีกยอมไหมไม่ยอม
อ่าอ่านี่เช็ดเช็ดเช็ดเก่งมากเลยเสร็จ
เช็ด
อ่ะปรบมือให้น้องฟินหน่อย
แล้ว ปรบมือเยี่ยมเลย
เยี่ยม เยี่ยมยังไงเยี่ยม
เอาเช็ดคิ้วก่อน เอ้ย เอ้ย
อืม
เอาหาวเอาหาว
นอนไงเนี่ย อย่าให้นะหัวนอนดึกด้วย
อันเดียวก่อนเดี๋ยวก่อนจะมากินนมหน่อยแม่ต้องอาบน้ำก่อนนะคะ
กินนมหน่อย อ้าหล่นเลย